สวัสดีครับนี่คือทีวี 360 องศาเที่ยงวันทันเหตุการณ์กับผมธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณนะครับวันนี้มาดูครับเป็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลงเน้นๆพี่น้องชาวภาคอีสานครับ ตอนนี้ลักษณะอากาศภาพรวมของไทยกำลังมีฝนเพิ่มมากขึ้นสาเหตุหลักๆง่ายๆก็คือเรากำลังอยู่ในช่วงปัจจัยที่ก่อให้เกิดฝนนั้นมีกำลังแรงครับดูได้จากกราฟิกข้อมูลอากาศของครอบครัวข่าว 3 ตอนนี้ครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนนี้มีกำลังแรงนะครับด้านรับลมมรสุมทางตะวันตกของประเทศและภาคตะวันออกจึงมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นอีกปัจจัยก็คือที่อ่าวตังเกียมีหย่อมความกดอากาศต่ำสัญลักษณ์รูปตัว L ครับนี่คือตัวการสำคัญที่นำพาฝนมหาศาลมาตกในจังหวัดทางภาคอีสานอยู่ในตอนนี้ดูหลักฐานจากข้อมูลดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับนี่เป็นภาพดาวเทียมเวลา 7 นาฬิกาเมื่อวันพฤหัสที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาตอนนั้นปัจจัยฟ้าฝนไทยมีกำลังอ่อนครับสังเกตได้จากสีฟ้าที่แสดงถึงการมีฝนตกในวันนั้นตอนนั้นมีน้อยครับมาดูภาพต่อมา 7 โมงเช้าวันเสาร์เป็นช่วงที่ลมมรสุมแรงขึ้นและมีหย่อมความกดอากาศต่ำรูปตัว L ที่ลาวตอนบนนะครับใกล้กับภาคอีสานมากกลุ่มเมฆสีฟ้าสีเขียวจึงเกิดขึ้นที่อีสานตอนบนหรือมีฝนตกหนักเกิดขึ้นที่เลยหนองคายบึงกาฬดูต่อเช้าวันอาทิตย์ที่ 27 นะครับตัว L ยังคงอยู่ใกล้อีสานกลุ่มฝนหนาแน่นก็มีขึ้นทางภาคเหนือและก็ทางอีสานตอนบนดูต่อเช้าวันนี้ครับตัว L ยังอยู่ที่เดิมกลุ่มเมฆฝนก็ยังปกคลุมในบริเวณภาคอีสานอยู่เช่นเดิมนี่จึงเป็นข้อมูลที่ชี้ให้พี่น้องชาวอีสานเข้าใจว่าท่านกำลังเจอกับฝนที่ตกหนักจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่าวตังเกียและตัว L เขาจะอยู่อย่างนี้ครับไปจนถึงวันเสาร์ที่ 2 สิงหาคมดังนั้นนี่คือ 6 จังหวัดภาคอีสานหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมอำนาจเจริญและอุบลราชธานีที่มีความเสี่ยงจะต้องเจอกับฝนตกหนักจากหย่อมความกดอากาศต่ำนายสุรพงษ์สารปะโฆษกกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าจะเสี่ยงฝนหนักแบบนี้อีก 2-3 วันแต่ยังโชคดีครับฝนหนักน้ำท่วมจะอยู่ไม่นานเพราะว่าน้ำจะระบายลงสู่น้ำโขงเร็วนะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือนาข้าวให้ทำทางระบายน้ำไว้เลยและการเลี้ยงปลาในกระชังแม่น้ำโขงระวังเมื่อน้ำหลากน้ำจะขุ่นทำให้ปลาตายได้สำหรับพยากรณ์อากาศอีสานวันนี้ครับฝนสูง 70% ของพื้นที่ความเสี่ยงฝนหนักๆจะอยู่ในช่วงตอนดึกๆนะครับ ส่วนลักษณะอากาศภาพรวมของไทยเป็นอย่างไรเราจะมาติดตามกันต่อเลยนะครับ จากการที่ลมมรสุมแรงนะครับและก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่าวตังเกียบริเวณเสี่ยงฝนหนักนอกจากอีสานตอนบนแล้วยังมีในภาคเหนือและภาคใต้ฝั่งตะวันตกด้วยครับโดยฝนจะหนาแน่นถึง 70% ของพื้นที่ส่วนบริเวณอื่นฝนแค่ 40-60% วันนี้คลื่นอันดามันตอนบนสูง 2-3 เมตรเรือระวังนะครับเรือเล็กงดออกจากฝั่งไว้ก่อนครับ และปิดท้ายครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพกรุงเทพและปริมณฑลวันนี้ครับอากาศไม่ค่อยสดใสครับใครจะมากรุงเทพตะวันออกมีความเสี่ยงเจอกับฝนตั้งแต่บ่ายโมงนะครับคือแถวบางซื่อพหลโยธินวิภาวดีลาดพร้าวรัชดาพระราม 9สุขุมวิทบางนาพัฒนาการครับส่วนบรมราชชนนีช่วงเขตทวีวัฒนาก่อนกลับบ้านจะเจอฝนหนักกว่าเพื่อนเลยนะครับ เรามาตามกันต่อในช่วงของเรื่องเด่นเย็นนี้เลยนะครับเพราะนี่คือทีวี 360 องศาครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน